สวัสดีค่ะ อันนี้คือแปลงหญ้าแปลงใหม่ หญ้ามูลาโต้สองของเรา ซึ่งเราขยายพันธุ์โดยใช้ต้นพันธุ์ของเราเองนะคะ หญ้ามูลาโต้สอง มีโปรตีนสูง นะคะทนต่อความแห้งแล้ง วัวควายสัตว์เลี้ยงชอบกินนะคะ ไม่ต้องเสียเวลามา สับมาบดอยู่นะคะนี่ดูการแตกกอ อันนี้เราปลูกใส่หน้าแล้งนะคะ เราปลูกเมื่อวันที่สองเมษายน ที่ผ่านมานะคะ ดูการแตกกอของเขา งามมากเลยนะคะ เรามีต้นพันธุ์จัดจำหน่ายนะคะ กิโลละ หนึ่งร้อยบาท นะคะ อันนี้เป็นแปลง ที่อยู่ข้างนอกที่เราขยายแปลงมาใหม่นะคะ หญ้ามูลาโต้สอง มีโปรตีนสูง นะคะ ทนต่อความแห้งแล้ง ว่าวัวควายแพะแกะจะชอบกินมากเลยนะคะ ดู การแตกกอของเขา นะคะดู สวยงามมากนะคะ ปลูกใหม่ๆเราก็ต้องประคบประหงมนะคะ ถ้าปลูกหน้าแล้งอย่างของเรานี่เรา ประคบประหงมอย่างดีเลยนะคะ เพราะมันแล้งนะคะ สนใจก็ทักข้อความนะคะ หรือตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ เราส่งทั่วไทย เก็บเงินปลายทาง อันนี้แปลงนี้คือแปลงใหม่ของเรานะคะ เราขยายพันธุ์ด้วยต้นพันธุ์ของเรานะคะ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ สั่งเข้ามาเราก็จัดส่ง เป็นระยะระยะสั่งเข้ามาไม่ขาดนะคะ ดู ดูความงามความงามของเขานะคะ